สวัสดีค่ะ โค้ชพิรัตน์ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงองค์ประกอบธุรกิจ oxcash ว่ามีอะไรบ้าง ธุรกิจ oxcash ก็จะมีอยู่หลายองค์ประกอบ เช่น ตัวขับเคลื่อนธุรกิจ oxcash คืออะไร บล็อกเชนไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง คืออะไร Decentralized คืออะไร ระบบ Smart Contract คืออะไร เหรียญคริปโตเคอเรนซีคืออะไร เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นตรง ตัวขับเคลื่อนธุรกิจ oxcash ก่อนก็คือ ตัวขับเคลื่อนของธุรกิจ oxcash ก็คือ เงินดิจิตอลสกุลทอน ที อาร์ เอ็กซ์ ก็คือเงิน ที อาร์ เอ็กซ์ คือคนที่จะทำธุรกิจ oxcash ได้เนี่ยจะต้องไปโหลดเอากระเป๋าทอนลิงก์โปรเพื่อเอามาไว้ซื้อเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ในการทำธุรกิจ oxcash อันนี้ ธุรกิจ oxcash ก็คือจะมีตัวขับเคลื่อนก็คือเงิน ที อาร์ เอ็กซ์ เงินดิจิตอล สกุลทอนที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลกในตอนนี้ก็ จะมีมูลค่า สอง บาทกว่าๆ สองบาทสามสิบ สองบาทสี่สิบ สองบาทห้าสิบ ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลกถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเป็นประเทศไทยก็คือที่สตังโปหรือบิตคับ ทีนี้เรามาดูตัวที่สองก็คือคำว่าบล็อกเชน บล็อกเชนก็คือ กล่องเก็บข้อมูล ที่จะอยู่ในคอมพิวเตอร์หรืออยู่ในมือถือของแต่ละคน ก็คือกล่องเก็บข้อมูล คือในอนาคตเนี่ยเราอาจจะทำธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง เช่น เราอาจจะไม่ได้ผ่านธนาคาร เราอาจจะยิงตรงหากันโอนเงินให้กัน โดยที่ไม่ผ่านตัวกลางไม่ผ่านธนาคาร ก็คือ เป็นกล่องเก็บข้อมูลที่อยู่ในคอมของแต่ละคนเช่นมือถือคอมพิวเตอร์ สามารถดูได้ตรวจสอบได้แต่เราก็จะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเขาก็จะไม่รู้ว่าเราเป็นใครเพราะว่าตรงนี้จะไม่ได้ใช้บัตรประชาชน ตรงนี้จะไม่ได้ใช้บัตรประชาชนในการสมัคร สามารถดูได้ตรวจสอบได้เป็นธุรกิจที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ดูได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเขาก็จะไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ก็คือ อยู่ในกล่องเก็บข้อมูล ของแต่ละคนก็คืออาจจะอยู่ในคอมพิวเตอร์หรืออยู่ในมือถือของแต่ละคนก็คือบล็อกเชน ก็จะเข้ามาแทนที่ธนาคารหรือตัวกลาง คือตัวกลางเนี่ย ก็อาจจะ ไม่มีเช่นธนาคารอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ คำว่า decentralized decentralized ก็คือ เป็นธุรกิจ ไร้ตัวกลาง เป็นธุรกิจ ไร้พรมแดน สามารถตรวจสอบได้ดูได้ทั่วทุกมุมโลก ที่ที่ทุกคนที่ มีมือถือมีอินเทอร์เน็ต และก็สามารถทำธุรกิจด้วยกันได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลาง ก็คือไม่ต้องผ่านธนาคารหรือผ่านหรือผ่านเจ้าของ ก็คือยิงตรงหากันเลย แบบโอนเงินแบบ จากกระเป๋าหนึ่งไปกระเป๋าหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องผ่านธนาคาร และก็เป็นธุรกิจที่สามารถทำได้ทั่วทุกมุมโลก ตรวจสอบได้ดูได้ ก็คือแบบเส้นตรงหรือหรือ decentralized คือธุรกิจไร้พรมแดนไร้ตัวกลาง ทีนี้คำว่าระบบ Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะก็คืออ่าเขาจะเขียนโปรแกรม เช่นจ่ายเงินแบบนั้นแบบนี้ เช่นจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็เอาไปโหลดไว้บนบล็อกเชน พอโหลดไว้บนบล็อกเชนแล้ว ก็จะไม่มีใครมาสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ แม้แต่กระทั่งคนที่เขียนโปรแกรมขึ้นมา ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าอยู่ในกล่องเก็บข้อมูล หรือคอมพิวเตอร์ของแต่ละคน หรือในมือถือของแต่ละคน ก็คือจะไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงไอ้คำว่าจ่ายเงินแบบนั้นแบบนี้ เช่นจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย พอโหลดขึ้นไปไว้บนบล็อกเชนแล้ว ก็จะไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ ก็คือระบบ Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะ ทีนี้คำว่า เหรียญคริปโตเคอเรนซีก็คือเงินดิจิตอล ที่มีแต่ตัวเลข ก็คือจับต้องไม่ได้ เป็นเงินอ่า เป็นเงินที่มีแต่ตัวเลขอยู่ในมือถือของแต่ละคน อยู่ในมืออยู่ในคอมของแต่ละคน ทีนี้เหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ย บางสกุลก็โหลดโหลดไว้บนบล็อกเชน บางสกุลก็ไม่ได้อยู่บนบล็อกเชน ก็คือถ้าสกุลไหนที่อยู่บนบล็อกเชนเนี่ย ก็จะไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ มีกี่เหรียญก็จะมีเท่านั้น เช่น บิตคอยน์ แต่ถ้าสกุลไหนที่ไม่ได้อยู่บนบล็อกเชน ก็จะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ แต่เงินดิจิตอลสกุลทอน TRX ที่เป็นตัวขับเคลื่อนของธุรกิจ oxcash ก็คืออยู่บนบล็อกเชน เขาถูกสร้างขึ้นมาปี ถูกสร้างขึ้นมา เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ก็คือ สองพันสิบเจ็ด รันอยู่บนบล็อกเชน เป็นเงินดิจิตอลที่รันอยู่บนบล็อกเชน ไม่มีใครสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ก็คือเงินดิจิตอลสกุลทอน TRX หรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีนั่นแหละนะ ที่รันอยู่บนบล็อกเชน บล็อกเชน เอ่อ ที่รันอยู่บนบล็อกเชน เงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ตอนนี้นะคะ อยู่ทั่ว ทั่วโลกเนี่ย เป็นหมื่นๆสกุลเลย ก็จะมีทั้ง อ่า รันอยู่บนบล็อกเชน และก็ไม่รันอยู่บนบล็อกเชน แต่เงินดิจิตอล TRX ตัวนี้นะคะ ตัวขับเคลื่อนของธุรกิจ oxcash เนี่ย รันอยู่บนบล็อกเชน เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว และก็มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลก ถูกต้องตามกฎหมาย มูลค่าก็จะอยู่ที่ สองบาทสามสิบ สองบาทสี่สิบ สองบาทห้าสิบ